พอละตั๋ว ไปหัวละน้อยไป
หอมด่วน
หอมด่วน เนาะ เอาไปหื้อไก่กิ๋นเป๋นสมุนไพรนะเจ้า
ไปกิ๋นผักเร็ว มืดแล้ว
มืดแล้ว
โอเค
เจ้าเนาะ ก็มาเก็บไข่นะเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้า พบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า
สวัสดีครับ เก็บผักสลัด
เก็บผักสลัดกั๋นนะเจ้าเนาะ
กิ๋นบ่ตันแล้ว
นี่เจ้า มาเจอกั๋นเก็บผักสลัดนะเจ้าเนาะ ผักสลัดตี้น้องเบญปลูกไว้นะเจ้า วันนี้เลิกงานมาแล้วก็มาเอาหญ้านะเจ้า ทำสวนเสร็จแล้วก็จะมาเก็บผักสลัด เอาไปกิ๋นกับหมูย่างนะเจ้า นี่เจ้า พอละ ผักสลัด
กิ๋นบ่ตันนะ
กิ๋นบ่ตันละงามเกิน จะเอาไปกิ๋นกับหมูย่างว่ะ กิ๋นกับหมูต้มนะเจ้าเนาะ จะต้มหมูแหละ บ่ย่างแหละ ต้มเอาเนาะ นี่เจ้า หมูต้มนะเจ้า ผักสลัดงามแกนี่ บ่ได้ซื้อเลยกับข้าว <laughs> บ่าแลงนี่น้องเบญจะต้มหมู แล้วก็ทำน้ำจิ้มสามรสเอาเนาะ ตั๋วเนาะ ทำน้ำจิ้มสามรส บ่าอั้นก็ตำน้ำพริกข่า แล้วก็กิ๋นกับสลัดนะเจ้าเนาะ งามขนาดกับข้าว ถ้าเป๋นจิ๊นนี่บ่ต้องห่วงเจ้า น้องเป้มักอยู่แล้ว
เด็ดขว้าง
เด็ดขว้างกะ งามขนาดตั๋ว ผักสลัดอ่อนๆ นะเจ้า ตี้น้องเบญปลูกไว้นะเจ้า กิ๋นบ่ตันแล้วเจ้า ปู๊นแม่นหมดเลยนะเจ้าเนาะ ทั้งแถวนี่เนาะ งามขนาดเลย กิ๋นบ่ตันแล้ว พอตั้งเพเบาก็ตั๋วอันนี้
พอก่อน อ่อนๆ
ฮะ โอ้โห ฟังนี่ก็งามขนาดเลยเจ้า กิ๋นบ่ทันแล้วเจ้า
เนาะ ปลูกรอบแรก
อันนี้ปลูกรอบแรกนะเจ้าเนาะ ตั๋วลกไปข้างไกลเห็นบ่ ถอนๆ ไปข้างไกลเหีย กิ๋นบ่ตันละ บ่ต้องกิ๋นแล้วเนี่ย มันเริ่มแก่ละ บ่าอี้มันใหญ่ละ มันขมก็นะตั๋ว
บ่ขมหรอก
กะ เจ้า ลกตวย
กิ๋นได้หมด
จะกิ๋นอยู่กะ เอาเพ่ เพ่ เพ่งามขนาดตั๋ว ต้นเนี่ย สองต้นเนี่ยงามขนาดตั๋ว
เอา เอาเนาะ
ฮะ
เอาแล้วก็เป้กิ๋นแก
เป้มันบ่กิ๋นผักเนาะ มันกิ๋นสองคนบ่ได้ผัก หญ้าต้องมาถอนหญ้าตั๋ว
ผมผักเนาะ สลัดอะ ถี่กับใบอะ
ถี่ <laughs> ตอนปลูกหัน ตอนปลูกนี่อันนี้ไงนะตั๋วเนาะ
ต้นมันน้อยไง
ต้นมันน้อย ใค่ปลูกถี่ๆ อะ
นี่มันงามแล้วทีนี้
เอาบ่อยู่ละทีนี้ ตั๋วเอาขี้หมูมาลงแหมสักด้ำเนาะ
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว กิ๋นบ่ตันแล้วเนี่ย
ก็ ถ้าใส่ขี้หมูแหมสักไม้เหรอ
ขนาดนู้น สลัดอ่อนๆ ทั้งนั้น กิ๋นจะได้หื้อมันเสี้ยงนะ
ฮะ นี่เจ้า กิ๋น
ใส่สลัดหมดเนี่ย
กิ๋น หญ้าก็หลายเหียนะเนาะ เนาะ กิ๋นบ่ตันเลย นี่เจ้า พอตอนนี้แล้ว อันนี้เป๋นงาขี้ม่อนนะเจ้าเนาะ ต้นงาขี้ม่อนตี้น้องเบนเพาะไว้
เอาไว้กิ๋นใบนะ
เอาไว้กิ๋นใบ นี่จะสลัด อันนี้ก็ต้องมาเด็ดใบขว้างหมดนะตั๋วเนาะ อันมันบ่งามอะ เด็ดใบน้อยขว้างหมดเลยเนาะ เพราะเราจะงามล้ำอะ กิ๋นบ่ทันละ โอ้ย บ่ได้ซื้อสักอย่าง กิ๋นกับเมี่ยงปลาทูตั๋วเนี่ย
ปลาทูก็ซื้อมาแล้วเหรอ
เออ เนี่ยเมี่ยงปลาทู กิ๋นสลัด
เนี่ย ซื้อหนมเส้นมา เออ เส้น
เส้นมาซื้อมาแล้ว เขาเราจะงามขนาดนั้น กิ๋นจะได้เสี้ยง อยู่กั๋นสองคน สามคน เป้ก็บ่กิ๋นผัก <laughs> แม่เป้ก็บ่กิ๋นผัก
ตายแล้ว ไก่
ฮะ
คือไก่กิ๋นเนาะ
เปลี่ยนน้องเบนมา เขาเอาหื้อเขาไปกิ๋นพ่องนะจ๊ะเนาะ
เขาเอาก้าไปแล้ว
เขา เออเนาะ เขาก้าไปแล้วเนาะ น้องเบนเพาะก้าหลายกับปัน
ต้นนี้ทำไมเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ
ต้นนี้
เสียดายมัน เออ
โอ้โห
ก็
เปลี่ยนต้นใหม่
ลกทิ้งฮะ ตายแต๊ งามล้ำเลยตั๋วละ เดี๋ยวต้องลก ต้องเด็ดทิ้งหมดนะเจ้า น้องเบนก็เลิกงานมาสองคนกับคุณสามีก็จะมาทำสวนแบบเนี้ยเจ้า มาลกผักหญ้าพ่อง มาลกผัก
เอาไปให้ไก่ เอาไปให้ไก่
ฮะ
เอาไปให้ไก่ ใส่ตะกร้า
กะ เดี๋ยวเอาไปเอามา จะเอาไปให้ไก่ละ ได้ผัก
ไก่กิ๋นหมดเลย ไก่ก็ออกไข่เนาะ ออกไข่ มื้อเฮากิ๋นอะ
นี่เจ้า ไก่ก็ออกไข่มื้อเฮากิ๋น เฮาก็
เอาผักไปให้มันกิ๋น
เอาผักไปให้มันกิ๋น
เหมือนเฮาแบ่งกั๋น แลกกั๋น
นี่แหละเจ้า ความสุข
แลกกั๋นกิ๋น
แล้วเฮาก็ไปหื้อเลยบ่ เก็บไข่มาแต่บ่อัน
แลกกั๋นกิ๋น
นี่เจ้า ความสุขของน้องนะเจ้าเนาะ หลังเลิกงาน ทำงานมา เฮาทำงานมา เลิกงานก็มาโละกับข้าว ปลูกผักปลูกไม้กิ๋น ลดค่าใช้จ่ายนะเจ้า ถ้าเฮาทำแบบนี้เฮาก็จะมีตังค์เก็บ แต่ถ้าเฮาขี้คร้านนี่ก็ตึงต้องซื้อทุกอย่างนะเจ้า เงินตี้เฮาหามา เฮาก็ต้องเอาตี้เฮาหานะเจ้า
ไปซื้อเขากิ๋น
ไปซื้อเขากิ๋น แล้วก็เป๋นผักตี้แบบปลอดสารแหม
อันนี้เฮาปลอดสาร
เฮาบ่มีใส่หยังสักอย่างนะเจ้า ผักทุกอย่างน้องเบนจะบ่ใส่หยัง บ่มีสารเคมีนะเจ้า เฮาก็จะได้กิ๋นผักตี้มีประโยชน์นะเจ้า แต่ถ้าเฮาซื้อกิ๋น เฮาก็จะได้กิ๋นผักตี้มีแต่สารเคมีนะเจ้าเนาะ
เอาเงินที่เฮาทำไปแลกซื้อของ
ตี้บ่มีค่า บ่มีประโยชน์นะเจ้าเนาะ
มีประโยชน์อยู่ แต่มันอาจจะมีสารพิษ
เออ ก็นั่นน่ะ
หลายๆ อย่างไง
แต่ถ้าเฮาปลูกเองนี่ เฮามั่นใจ๋ 100% เลย ว่ามันบ่ได้ใส่หยังเนาะ ต๋อนเนาะ นี่เจ้า
รอบต่อไปงามเลยนี่
อันนี้ก็จะเอาไปให้ไก่นะเจ้าเนาะ
มันได้ใบ เดี๋ยวเราจะไปขอไก่ ขอไข่ไก่เอา อันนี้ไปขึ้นแล้วก็
พอผักโหมมันก็งามขนาดนั้นตัว คั่วผักโหมสักวันก่อนเนาะ
นี่กันนก
นี่เจ้าแล้วก็จะเอาไปให้ไก่นะเจ้า เก็บที่เด็ดขวางไปให้ไก่แล้วทีนี้ เนาะ ไก่น้องเบนนี่เจ้าไก่ก็กินแต่ผัก ไก่น้องเบนนี่จะกินผักแล้วก็ไข่ดีขนาด เนาะทีนี้เสียดาย เนี่ย ผักสลัดกินมาทันนะเจ้าเนาะลกไปไกลแล้วทีนี้
ลูกเป็นไก่
ลกไปไกล พอละตัวไปหัวละน้อยไป อันนี้ก็จะเอาไปกินนะจ๊ะนี่คนกิน
อันนี้คือไก่
อันนี้เอาไปฝากไก่ เจ้าแล้วก็จะมาฮักต้นอย่างก็ตัวนี้
หอมด้วน
หอมดวน เดี๋ยวไปให้ไก่กินเป็นสมุนไพรนะเจ้า นี่มันแก่มาแล้วเจ้าฮักไปให้ไก่วันละน้อยนะเจ้าไก่กินหมดไก่ที่น้องเบนเลี้ยงนะเจ้าเนาะกินหมด นี่เจ้า แล้วก็จะไปให้ไก่ น้องเบนก็อยู่แบบ บ้านของตัวเองเลยนะเจ้าเนาะนี่ฟาร์มหมูทำงานเสร็จก็เข้าฟาร์มเข้าลกหญ้าลกหยังนะเจ้าเนาะอยู่บริเวณฟาร์มหมูนี่แหละเจ้า นี่เจ้า ฮะ เดี๋ยวสักคำก็จะเปิดไฟนะเจ้า
แอมดีกว่า
นี่เจ้าแล้วก็จะมาพอ ข้อไก่เฮานะเจ้าเนาะ
มา ไก่
นี่เจ้า
มากินผักเร็ว มืดแล้ว
มืดแล้ว
มาเจ๊ นี่กิน ขอไข่เด้อ
มีใครก็บอกมีใครกินละ
มี
แล้วก็เก็บไข่ไปเลยนะเจ้าเนาะ ก็มาเก็บไข่นะเจ้าเนาะ ไก่ก็กินผักนะเจ้าผักที่เฮา เอามานะเจ้าเสร็จแล้วก็ น้องเขาก็จะมาเก็บไข่ไก่นะเจ้าเนาะนี่
มีสามลูก
เก็บทุกวัน เอาไว้ต้มตอนเจ้านะเจ้า เอาไก่บะไข่ออกแล้ววะ
ออกแต่เจ้าไข่ไปจูบ
ฮะ ฮะ
ไข่แต่เจ้าเก็บไปแล้ว
อ๋อก็เจ้าเก็บไปแล้ว เจ้าไข่ไก่วะนี่ตอนแมลงนะเจ้าตอนเจ้าเก็บไปแล้วรอบนึงนะเจ้าเนาะ อันนี้ไข่ตอนเย็นนะเจ้า สี่แกน ไข่ไปเลยอย่างแกนหนึ่ง <laughs> นี่เจ้าไก่น้องเบน ที่เลี้ยงนะเจ้า
กินกะ กินผักเร็ว
มากินผักแล้ว นี่เจ้า นี่จะมากิน ผักละ เด้อ กลัวคนเนี่ยนะตัวเนาะ
กลัวมืดแล้ว
อ๋อกะมันก็เลยมาไข่ไม้ งาเอาผักมาหื้อไก่นะเจ้า ไก่ก็ได้กิ๋นผักตี้เฮานะเจ้า แล้วก็ไข่ดีนะเจ้าเนาะ แล้วเฮาก็เก็บไข่ไก่กิ๋นนะเจ้าเนาะ น้องเบญก็ทำแบบนี้นะเจ้า อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบเหมือนกับบ้านนะเจ้าเนาะ ใจ๊ชีวิตแบบนี้นะเจ้า มีความสุขดีนะเจ้า เจ้า แล้วก็จะขึ้นบ้านแล้วนะเจ้าเนาะ คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้นะเจ้าเนาะ น้องเบญขอตั๋วลาเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ได้ไข่ไก่แล้วนะเจ้า <laughs> ไปกิ๋นแล้วเจ้า ใจ๊ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขนะเจ้า บาย ฝากแชร์คลิปจินเจ้า